พระเจ้าจักกายแมงเป็นราชนัดดาของพระเจ้าประดุง พระองค์มีนโยบายแผ่อำนาจเข้ามาในแคว้นอัสสัมและมณีปุระ โดยยกทัพเข้าไปในมณีปุระเมื่อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2362 เพราะไม่มาเข้าเฝ้าพระองค์ในงานพระบรมราชาภิเษก เจ้าผู้ครองแคว้นมณีปุระจึงหนีเข้าไปในแคว้นกระแส และขับไล่เจ้าผู้ครองแคว้นออกไป เจ้าผู้ครองแคว้นกระแสจึงหนีเข้าไปในแคว้นชยันติยาและขอความช่วยเหลือจากอังกฤษ อังกฤษจึงผนวกแคว้นกระแสและชยันติยาในปีพุทธศักราช 2363 พระเจ้าจักรไกแมงส่งให้มหาพันธุระนำกองทัพไปโจมตีอัสสัมในปีพุทธศักราช 2364 เพราะพระเจ้าจันการสิงห์หันไปขอความช่วยเหลือจากอังกฤษ พม่าจึงยกทัพเข้าไปยึดอัสสัมได้สำเร็จในปีพุทธศักราช 2365 ต่อมาพม่าเชื่อว่านักล่าช้างที่รับจ้างบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษได้ออกจากจิตตะกองเข้ามาในแคว้นยักษ์ไข่ของพม่า กองทัพพม่าจึงข้ามแม่น้ำนับไปตามล่านักล่าช้าง และเข้าไปยึดเกาะสาปรีที่ปากแม่น้ำในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2366 แต่อังกฤษก็ยึดคืนกลับมาได้ พม่าจึงยกทัพเข้าไปตีจิตตะกองและแคว้นกระแส แต่แพ้อังกฤษจึงต้องถอยมาที่มณีปุระ ในที่สุดอังกฤษจึงประกาศสงครามกับพม่าเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2366 ในระยะแรกกองทัพอังกฤษยังไม่จัดเจนในการสงครามครั้งนี้ เนื่องจากไม่คุ้นกับสภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศ และยุทธวิธีการรบ แต่ทว่าผลการสู้รบถึงจุดพลิกผันที่ให้ถึงสิ้นสุดเอาเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2367 ซึ่งเป็นสมรภูมิในปริมณฑลย่างกุ้ง มหาพันธุระแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายพม่า ซึ่งนำกองกำลังประมาณ 60,000 นาย จากกรุงรัตนปุระอวะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงปะทะกับกองทัพอังกฤษ ซึ่งประกอบด้วยทหารสัญชาติอังกฤษไม่เกิน 1,300 นาย และทหารแขกซีปอย 2,500 นาย ในเวลาเพียง 15 วันกองทัพพม่าสูญเสียเป็นอย่างยิ่ง จนมหาพันธุระเหลือกำลังทหารเพียง 7,000 นาย ต้องถอยล่นตั้งรับที่เมืองดนูพยู จนลำน้ำปันหลาย ซึ่งเป็นลำน้ำสำคัญที่ตัดออกสู่แม่น้ำอิระวดีเป็นแม่น้ำสายใหญ่ มหาพันธุระใช้ยุทธวิธีการรบแบบสมัยโบราณที่เคยกระทำใช้ได้ผลมาแล้วในการรบแต่ละครั้งในประวัติศาสตร์ คือการตั้งค่ายและป้อมปืนขึ้นริมแม่น้ำทั้งสองฝั่ง เพื่อดักยิงเรือของข้าศึกที่ผ่านมา แต่ด้วยเทคโนโลยีทางอาวุธที่ทันสมัยกว่า และระเบียบวิธีการรบของกองทัพอังกฤษ มหาพันธุระเป็นฝ่ายแพ้อย่างยับเยิน หลังจากนั้นวันที่ 1 เมษายนปีถัดมา มหาพันธุระก็เสียชีวิตลงด้วยสะเก็ดปืนใหญ่ระเบิดที่เมืองดนูพยูนั่นเอง เมื่อถูกฝ่ายอังกฤษใช้ปืนใหญ่ที่ทันสมัยกว่า รวมทั้งปืนคลกขึ้นตั้งเป็นหอรบและดมยิงกระหน่ำค่ายของพม่า สงครามสิ้นสุดลงที่การทำสนธิสัญญาลานตะโบเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2369 ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญคือ อังกฤษจะผนวกเอาอารากันและตะนาวศรีซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญด้านทะเลอันดามันไปเป็นสิทธิ์ขาดอย่างที่จะเรียกคืนเอาไม่ได้ พร้อมทั้งพม่าต้องสัญญาว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการของดินแดนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คือแคว้นอัสสัม กาจา ซินเตีย และมณีปุระ ซึ่งภายหลังอังกฤษผนวกรวมเป็นส่วนหนึ่งของบริติชอินเดีย ซึ่งปกครองโดยข้าหลวงใหญ่ของอังกฤษที่กันกัตตา นอกจากนี้พม่ายังต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามให้อังกฤษเป็นจำนวนเงิน 2 ล้านปอนด์สเตอร์ลิง และต้องยอมให้อังกฤษตั้งสถานกงสุลขึ้นที่กรุงรัตนปุระอังวะ ซึ่งมีจอห์นคลอฟอร์ดเป็นกงสุลคนแรก สงครามพม่าอังกฤษครั้งที่2เป็นสงครามสืบเนื่องจากการที่อังกฤษต้องการให้มณฑลพะโคหรือหงสาวดี หลังจากที่พระเจ้าแสกแมงหรือพระเจ้าสารวดีขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้าจักกายแมง พระองค์ไม่ยอมรับสนธิสัญญาลานตะโบ แต่ไม่กล้าทำผิดสัญญา ความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับเฮนรี่เบอร์นีผู้แทนอังกฤษประจำพม่าเลวร้ายลงจนเบอร์นีต้องออกจากพม่าไปในปีพุทธศักราช 2380 ผู้แทนอังกฤษคนใหม่ก็มาอยู่ได้แค่ปีพุทธศักราช 2382 ก็ต้องออกไปอีกพ่อค้าอังกฤษเรียกร้องให้อังกฤษทำสงครามกับพม่า แต่ในขณะนั้นอังกฤษติดทำสงครามกับอัฟกานิสถานอยู่ จนปีพุทธศักราช 2385 ซึ่งในช่วงนั้นการรบระหว่างอังกฤษกับอัฟกานิสถานยังไม่สิ้นสุด พระเจ้าแสกแมงได้นำกำลังทหารจำนวน 15,000 นาย ลงไปยังเมืองย่างกุ้ง เพื่อบูชาพระเกศและเรียกร้องให้อังกฤษคืนยะไข่และตะนาวศรีให้พม่า เมื่อข้อเรียกร้องไม่มีผล พระองค์ก็เสด็จกลับอมรปุระ ในปีเดียวกันนั้น พระองค์ก็เริ่มมีอาการสติฟั่นเฟือน เจ้าชายผู้กามิน หรือผู้กาแมง พระโอรสจึงยึดอำนาจและจับพระราชบิดาขังคุกไว้ในปีพุทธศักราช 2388 จนกระทั่งพระเจ้าแสกแมงสวรรคตในปีพุทธศักราช 2389 ความขัดแย้งระหว่างพ่อค้าอังกฤษกับขุนนางพม่าเกิดขึ้นเสมอในพระโค ต่อมาในปีพุทธศักราช 2394 เมาอกเมียนวุนประจำพระโคได้กล่าวหาว่ากัปตันและลูกเรือชาวอังกฤษ2คนทำผิดระเบียบเมืองท่าของพม่าและเป็นฆาตกร จึงนำตัวขึ้นศาลและสั่งปรับเป็นจำนวนเงิน 1,000 รูปี ฝ่ายอังกฤษเห็นว่าเป็นการลบหลู่เกียรติจึงประท้วง เมื่อการเจรจาไม่ได้ผล อังกฤษจึงประกาศปิดอ่าวมอตมะในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2394 และเข้ายึดเรือของกษัตริย์พม่าในวันที่ 22 มกราคม และทำลายเรือพม่าหลายลำ อังกฤษเรียกร้องให้พม่าจ่ายค่าเสียหายให้อังกฤษ และทำหนังสือขอโทษภายในวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2395 เมื่อพม่าไม่ทำตาม อังกฤษจึงเข้าโจมตีพม่า ยึดมอตมะ ย่างกุ้ง พระสิม แปล พระโค ไปตามลำดับ อังกฤษประกาศผนวกมณฑลพระโค ในวันที่ 20 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2395 ในครั้งแรก อังกฤษเตรียมวางแผนจะโจมตีต่อไปถึงเมืองอมรปุระ แต่ทางพม่าได้เกิดกบฏขึ้น พระเจ้ามินดง พระอนุชาของพระเจ้าพุกาแมง ซึ่งไม่เห็นด้วยกับการทำสงครามกับอังกฤษตั้งแต่ต้น ได้ก่อกบฏขึ้น และได้เป็นกษัตริย์องค์ต่อมา ระหว่างนั้นอังกฤษถือโอกาสลุกคืบขยี้ไปถึงเมืองไมเด พระเจ้ามินดงได้ส่งบาทหลวงชาวอิตาลีมาขอสงบศึกกับอังกฤษ อังกฤษก็ส่งผู้แทนขึ้นไปยังราชสำนักพม่า เพื่อขอให้พม่ารับรองการผนวกพระโค แต่พระเจ้ามินดงปฏิเสธที่จะทำสนธิสัญญาใดๆกับอังกฤษ สงครามจึงยุติลงโดยไม่ได้ทำสนธิสัญญาสันติภาพระหว่างกัน สงครามพม่าอังกฤษครั้งที่ 3 เป็นสงครามครั้งสุดท้าย ระหว่างอังกฤษกับพม่าในสมัยราชวงศ์โกลบอง ซึ่งสิ้นสุดลงโดยอังกฤษผนวกพม่าทั้งหมดเข้าเป็นส่วนหนึ่งของบริติชอินเดีย ความสัมพันธ์ระหว่างพม่ากับอังกฤษในช่วง 10 ปีแรกของการครองราชย์ของพระเจ้ามินดงเป็นไปอย่างราบรื่น พระเจ้ามินดงพยายามปรับปรุงประเทศให้เข้มแข็งแบบตะวันตก และไม่ซ้ำเติมอังกฤษเมื่ออังกฤษต้องทำสงครามที่อื่น และยอมให้อังกฤษใช้แม่น้ำอิระวดีได้ ความขัดแย้งระหว่างพม่ากับอังกฤษเกิดขึ้นในเวลาต่อมา เมื่อพระเจ้ามินดงพยายามดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างเป็นอิสระ พยายามติดต่อกับชาติตะวันตกอื่นๆ โดยเฉพาะฝรั่งเศส นอกจากนั้นพม่ายังไม่พอใจอังกฤษที่ไม่สนับสนุนอาวุธในการปราบกบฏครั้งใหญ่ในราชสำนักเมื่อปีพุทธศักราช 2409 และอังกฤษยังสนับสนุนกบฏกะเหรี่ยงในปีพุทธศักราช 2410 เมื่อพระเจ้าสีป่อโอรสของพระเจ้ามินดงขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2421 รัฐบาลพม่าอ่อนแอมาก มีการฆ่าล้างพระราชวงศ์ครั้งใหญ่ในตอนต้นรัชกาล แต่เนื่องจากอังกฤษติดสงครามกับอัฟกานิสถาน และไม่มีผู้ที่เหมาะสมจะสถาปนาให้เป็นกษัตริย์พม่าแทน นอกจากนั้นพระเจ้าสีป่อส่งทูตไปยังฝรั่งเศส และยินยอมให้ฝรั่งเศสเข้ามาทำสัมปทานป่าไม้ และจัดตั้งธนาคารทำให้อังกฤษรู้สึกว่าเสียผลประโยชน์ จึงตัดสินใจผนวกพม่าทั้งหมด ในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2428 เกิดชนวนที่จะทำสงครามขึ้น กล่าวคือทางการพม่าเรียกค่าปรับจากบริษัทบอมเบย์เบอร์มาเทรดดิ้งเป็นจำนวนเงิน 2,300,000 รูปี อังกฤษจึงตัดสินใจยื่นคำขาดต่อพม่าในวันที่ 22 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2428 โดยให้พม่าลดค่าปรับให้ความสะดวกแก่อังกฤษในการค้าขายกับจีน และให้อังกฤษควบคุมนโยบายต่างประเทศของพม่า พม่าปฏิเสธมาในวันที่ 9 พฤศจิกายน กองทัพอังกฤษจึงเคลื่อนทัพออกจากย่างกุ้งไปยังพม่าเหนือในวันที่ 14 พฤศจิกายน พม่าได้เตรียมการรบกับอังกฤษโดยใช้แผนตั้งรับ มีเลทินอัตวินวุนเป็นผู้บัญชาการ พม่าพยายามปิดแม่น้ำอิระวดีที่นยองบินมอใกล้กับชายแดนพม่าตอนล่าง แต่ไม่ทันการ กองทัพอังกฤษเคลื่อนพลมาตามแม่น้ำโดยมีการต่อต้านน้อยมาก การปะทะที่ดุเดือดเกิดขึ้นที่ป้อมมินลา ซึ่งอังกฤษเป็นฝ่ายชนะเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ในที่สุดกินวุนมินจีจึงเสนอให้เจรจากับอังกฤษ การเจรจาเกิดขึ้นในวันที่ 26 พฤศจิกายน อังกฤษต้องการให้พม่ายอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไข เสนาบดีแห่งราชสำนักมันทะเลจึงยอมแพ้ในวันที่ 27 พฤศจิกายน หลังจากการยอมแพ้ต่ออังกฤษ พระเจ้าสีป่อและพระนางสุปยารัตน์ทั้งสองพระองค์เสด็จลงเรือไปยังย่างกุ้ง และถูกนรเทศไปอินเดีย ข้าหลวงอังกฤษประจำอินเดีย ประกาศผนวกพม่าอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2428 และในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ได้ประกาศให้พม่าเป็นมณฑลหนึ่งของอินเดีย การสงครามครั้งนี้ใช้เวลาเพียง 14 วัน ทว่าการเนรเทศพระเจ้าสีป่อและพระนางสุพยารัตน์กลับเกิดผลกระทบที่รุนแรง ชาวพม่าจำนวนมากต่อต้านการปกครองของอังกฤษ และเมื่ออังกฤษปราบปรามก็ส่งผลให้เกิดสงครามกองโจรกระจายไปทั่วภูมิภาค ไม่เว้นแต่พม่าตอนล่างที่อยู่ใต้ปกครองอังกฤษมาก่อนนั้น ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายอังกฤษต้องเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และอังกฤษต้องใช้เวลาถึง 3 ปี กว่าจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมด จากนั้นพม่าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรจนถึงปีพุทธศักราช 2490 จึงได้รับอิสรภาพ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ